สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ โป๊ะแตกแล้วโป๊ะแตกนะโป๊ะแตก นะ คำสาบานเป็นเหตุสังเกตได้นะครับทำไมลุงช่างต้องไปวัดถ้ำผาแอก อืม เอฟ ซี ครับ เพราะว่าอะไรครับ ในนิทานเรื่องนี้ เอฟ ซี ครับนะ นิทานเรื่องนี้ครับลุงช่างเคยไปสาบานที่วัดถ้ำผาแอกจำได้ไหมครับ หรือว่าคำสาบานมันศักดิ์สิทธิ์ลุงลุงช่างเลยจะไปแก้บนเอาของไปถวาย แก้บนหรือเปล่า เพราะว่าคำสาบานมันศักดิ์สิทธิ์ใครที่รู้เห็นการเป็นการเสียชีวิตของน้องดาวอังคาร ขอให้ครอบครัววิบัติขอให้ครอบครัวมีอันเป็นไปขอให้ครอบครัวไม่เจริญ คำสาบานนี้ มันชัดหรือยังอ่ะทุกท่านทุกวันนี้ มันชัดหรือยังครับ มันชัดหรือยังครับ ทุกวันนี้ครอบครัวใครเป็นยังไงดูเอาดูกันเราเองผมไม่ชี้นำหลายคนคงจะทราบมาดี ดูครอบครัวดูครอบครัวลุงช่างดิมีความสุขความเจริญ มีสิ่งดีๆเข้ามา เป็นเพราะคำสาบานนี้หรือเปล่าลุงช่างเลยที่จะไป แก้บนคำสาบานมันศักดิ์สิทธิ์เลยต้องไปแก้บนไปกราบไหว้ สาธุโอปูคำสาบานเริ่มเป็นจริงแล้ว นี่ครับเป็นเพราะคำสาบานตรงนี้หรือเปล่า นะครับลุงช่างเลยจะขึ้นไป วัดถ้ำภูผาแอกอันนี้ผมสันนิษฐานนะครับสันนิษฐาน สันนิษฐานเอานะครับนะ ก็คงจะเอาใบทรงใบสี ไปถวายเอาขันลงขันห้าไป ไหว้สวดมนต์ ที่วัดถ้ำผาแอก ผาแอกนะครับนะเออไปกราบนมัสการหลวงปู่ลิ้น อันศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านที่ร่ำลือทั้งจังหวัด ในความศักดิ์สิทธิ์ นะครับของท่านบารมีของท่าน นะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ครับเป็นไงครับนี่คือคำสาบานลุงช่างอาจจะขึ้นไปอาจนะอาจจะขึ้นไป กราบนมัสการหลวงปู่ลิ้นแล้วก็ ถวายเพราะว่าอะไรถวายของ ถวายบายศรีถวายผลไม้เพื่ออะไรครับ เพราะคำสาบานมันศักดิ์สิทธิ์ไงคำสาบานเป็นจริงไงต้องไปแก้บนหรือเปล่า นะครับ ไปแก้บนเรื่องคำสาบานหรือเปล่านี่นี่คือผมตั้งข้อสันนิษฐานนะ เพราะช่วงที่เป็นข่าวดังจำได้ไหมครับว่ามีใครสาบานมีใครดื่มน้ำสาบานมีใครอะไรบ้าง ดูครับ ดูกันเอาเองนะครับนะ เออเพราะฉะนั้นนะครับนะ ก็คงจะไปเรื่องนี้หรือเปล่านี่ผมตั้งข้อสันนิษฐานนะ หรืออาจจะไปสาบานเพิ่มก็ได้ไปสาบานซ้ำให้มันหนักขึ้นหนักขึ้นก็ได้ นะครับอันนี้คือคำข้อสันนิษฐาน จากกระผมนะครับทุกท่าน นะ และได้ข่าวว่าจะไปหาเจ้าที่ด้วย ไปจะหาเจ้าที่พาชมถ้ำ พาชมภูภูผาแอก อืมแล้วจะไปกางเต็นท์ จะไปกางเต็นท์อยู่แถวป่าหวายด้วยโอ้โห ลุงช่างไม่ธรรมดานะครับ นะจะไปกางเต็นท์กินเห็ดด้วย แล้วจะไปบ้านขัวสูงอีกด้วยตายแล้วงานนี้ไปทำไมบ้านขัวสูง ฮะไปทำไมบ้านขัวสูงสิครับ บ้านขัวสูงมันเป็นบ้านของใครอ่ะ บ้านของเจ้าของที่หรือเปล่า จะไปกินแกงเห็ด นะ จะไป จะไปหาเห็ด จะไปบ้านขัวสูงด้วยโอ้ยงานนี้ เอฟ ซี ครับสนุกแล้ว นะสนุก นะครับ นะแล้วก็จะมีการเข้าพบ จะไปหาเจ้าที่ด้วยเจ้าที่ป่าไม้ด้วยเพื่อที่จะไปเที่ยวไปเที่ยว พาให้เจ้าที่พาเที่ยววัดถ้ำผาแอดไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ นะไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะไม่มีอะไร นะครับเป็นไงครับ บอกแล้วว่าแย่ๆรังแต่ง เขาก็โยงเขาเฉยๆ เขาไม่ได้อะไรพวกคุณไปยุ่งกับเขาเอง เขาเลือกที่จะอยู่แบบมอมแม่ๆเขาเลือกที่จะคุย เอฟ ซี แต่พวกคุณก็แซะไม่เลิกเล่นไม่เลิกเป็นไงครับเวลาเขาเอากลับมา คอยดูครับวันนี้อีป้าฝรั่งเศสก็คงจะได้คอนเทนต์เยอะครับ นะ นะครับได้คอนเทนต์เยอะ นะครับ เออ นะครับตื่นมาก็หน้ายังไม่หน้ายังไม่ได้แปรงเลยฟันยังไม่ได้แปรงหน้าไม่ล้างฟันยังไม่ได้แปรงเลย งับคอนเทนต์แล้วครับอีป้าฝรั่งเศสรอติดตามชมเนาะ เอฟ ซี ก็รอดูครับ เอฟ ซี ครับรอดูนะครับนะ เพราะฉะนั้นครับนี่ครับเป็นกรรม นะครับกรรมจากคำสาบาน คำสาบานเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์นะ นะครับยิ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเพราะฉะนั้น รอติดตามชมงานนี้ สะเทือน กกอกสะเทือนอีกแล้วครับกกอกหน้าดาวอังคารสะเทือนอีกแล้วนะครับทุกท่าน เมื่อลุงช่างจะไปถ้ำผาแอก อ่าขึ้นไปกราบนมัสการหลวงปู่ลิ้น หรือว่าไปสาบานซ้ำก็ไม่รู้นะให้มันหนักไปอีก นะครับหรือว่ายังไง นะครับหรือว่าไปแก้บน เอาของไปถวายเพราะว่าคำสาบานมันศักดิ์สิทธิ์ ครอบครัวครอบครัวก็วิบัติ แยกทางกัน อะไรประมาณนี้ นะครับที่ผมสันนิษฐานนะอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับเป็นเพราะคำสาบานหรือเปล่า ลุงช่างเลยจะขึ้นมาถ้ำผาแอก แล้วทุกท่าน งานนี้นะครับกกอกสะเทือนแน่นอนนะครับนะ แล้วจะไปบ้านบ้านครัวสูงเนี่ยผมก็งงว่าเอ้ย บ้านครัวสูงมันเป็นบ้านของเจ้าของที่หรือเปล่าที่ดาวอังคารหรือเปล่า จะไปทำไมเนาะ หรือจะไปหาผู้ใหญ่บ้านครัวสูงหรือว่าจะไปหาพี่ดอนหรือเปล่าอาจจะไปเยี่ยมพี่ดอนมั้งไม่มีอะไรพี่ อาจจะเยี่ยมพี่ดอนนะครับพี่ดอน ให้พี่ดอนพาไปหาเห็ดแล้วจะไปกางเต็นท์ ทำอะไรกินอยู่ที่สวนหวายนะครับต้มเห็ดต้มอะไรกินกัน นะครับกางเต็นท์เปลี่ยนบรรยากาศกันที่ป่าหวายหรือเปล่าอันนี้ก็รอรอติดตามชมนะ อืมบันเทิง บันเทิงเริงใจ นะครับนี่นะครับ โดนดอกเนี้ยไปงานนี้มีสะดุ้ง สะดุ้งทั้งแม่ทั้งลูก ให้แม่นอกไส้และลูกนอกไส้ด้วยงานนี้นะครับนะ ผมบอกเลยว่า อืม นะครับก็โปรดติดตามใครเข้ามาฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเวรกรรมมันมีจริงนะครับไม่ต้องไปรอชาติหน้า เวรกรรมที่ชอบใส่ร้ายคนอื่นที่ชอบให้ร้ายคนอื่นเวรกรรมที่ชอบแซะคนอื่น นะครับ ชอบไปแซะคนอื่นชอบไปคนอื่น วันนี้มันก็คงถึงเวลา นะครับที่พวกคุณต้องรับบ้างแล้วนะครับนะรับบ้างแล้ว นะ ก็คงจะเข้าทางอีป้าอีป้าบานนะครับนะเข้าทางเพราะว่า วันนี้อีป้าบานก็คงจะมี มีคอนเทนต์มากมายนะครับมีคอนเทนต์ อีกเยอะแยะเลยนะครับคอนเทนต์อีกเยอะแยะเลย นะครับตื่นมาก็คงจะอีกได้หลายคลิป นะครับท่าน ก็รอติดตามชมครับว่าลุงช่างจะไปทำอะไรก็รอรอติดตามชมคลิปคนที่ไปด้วยครับนะ ว่างานจะไปหาใครจะไปหาผู้ใหญ่จะไปหาเจ้าที่ป่าไม้ หรือว่าจะไปหาเห็ดหรือว่าจะไป ไอฐานขอพรหลวงหลวงปู่ลิ้นอีกนะครับหรือว่าไปซ้ำ ไปซ้ำคำคำอธิษฐานอีกให้มันหนักขึ้นมาอีกหรือว่ายังไง นะครับแค่นี้ก็หนักพอแล้วครับแค่นี้ก็โดนหนักพอแล้ว นะ แค่นี้ก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนแล้วนะครับแต่คนในหมู่บ้านก็ไม่เอาแล้วไม่มีใครคบแล้วต้องย้ายไปปลูกบ้านอยู่ข้างนอกแล้ว ต้องระเหอระเหอเร่ร่อนไปปลูกบ้านอยู่ข้างนอกแล้วนะครับอยู่ไม่ได้แล้วก็ชาวบ้านเขาก็ไม่เอาแล้วชาวบ้านเขารู้นิสัยใจคอแล้ว ไม่ใช่ชาวบ้านเขาไม่รู้นะท่านนะชาวบ้านเขารู้นิสัยใจคอดี นะครับเพราะฉะนั้นคือ ตอนนี้นะครับมันมันมันเห็นชัดคำสาบานมันทำให้เราเห็นชัดมากขึ้น นะครับว่าใครใครใครดิ้นใครโดนอะไรบ้าง ครอบครัวใครมีอะไรบ้าง คือมันทำให้เราเห็นชัดเนาะทุกท่าน นะครับอ้าวก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับนะครับฝากด้วยครับสินค้าของบริษัทมันโอมนะครับครีมเซรั่ม นะครับกันแดดสบู่ นะครับกาแฟโกโก้แล้วก็อาหารเสริมนะครับทุกท่าน นะครับอาหารเสริมคอลลาเจนนะครับเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย